ว้าวทุกคน นี่เลยโอ้โห เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือพวก ซอสน้ำจิ้มนะคะทุกคนนี่จริงด้วยค่ะทุกคนผักนะคะ ไม่ไปเลยเนี่ย
แค่กินผักนี่ก็อิ่มละ
อันนี้เนี่ยลดหุ่นที่สุดละ เมนูนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบีมมลกันในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็แต่งชุด ประยุกต์นะคะ แล้วก็ใส่สร้อยของพี่น้อง ชาวลัวะนะคะ ซึ่งเป็นเงินพดด้วงที่บีมสั่งทำขึ้นมาเองเนาะ บีมเป็นคนชนเผ่าลัวะนะคะ แล้วตอนนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า คือบีมเป็นหวัดแล้วก็ อยากหาอะไรมาทาน แล้วก็บีมชอบแหนมแหนมเนืองมาก บีมก็เลย สั่งจากตัวเมืองเชียงใหม่ อำเภอเวียงแหงค่อนข้างที่จะไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ แต่เราก็สามารถสั่งแหนมเนืองมาทานที่นี่ได้นะคะ แล้วก็วันนี้บีมก็สั่งแหนมเนืองมา นี่เลยค่ะเพื่อนๆ บีมสั่งมาสองกล่องนะคะ เอาขนาดเอาชุดใหญ่มานะคะ สองชุด เผื่อคนอื่นเผื่อเพื่อนคนอื่นทานด้วยนะคะ สั่งจากตัวเมืองเชียงใหม่ โอ้ย ห่ออย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เราก็มาทำงานไกลเนาะ แล้วทีนี้แบบ อยากทาน ก็เลยลองสั่ง นี่เป็นครั้งแรกที่สั่งนะคะ ไม่คิดว่าจะส่งมาได้ ถ้ารู้ว่าส่งได้นี่ก็คือแบบ คงคงได้กินนานแล้วอะทุกคน <laughs> นี่ค่ะทุกคน หีบห่อหน้าตาน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันนะคะ เราเปิดสักหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห่อ หนึ่งแพ็ค แหนมเนือง ชุด เมืองเมืองได้ก็ค่ะ ว้าวทุกคน นี่เลย โอ้โห เดี๋ยวนะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือพวก ซอสน้ำจิ้มนะคะทุกคน แล้วก็ อ่ะ วางตรงนี้ วางตรงนี้ อันนี้คือ คืออะไรเอ่ย ต้องเป็นแบบผักเครื่องหอมแน่ๆเลย นี่ จริงด้วยค่ะทุกคน ผักนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มาดูกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สาระแหน่ด้วย นี่ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ กระเทียม กล้วยนะคะ กล้วยแบบนี้อร่อยนะทุกคน แตงกวา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแป้งนะคะ ก่อนจะทานเราต้องแช่น้ำก่อนเด้อ นี่ก็จะเป็น แหนมเนืองนั่นเองนะคะ หน้าตาน่ารักมาก หน้าตาน่าทานสุดๆ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอุ่นก่อนนะคะทุกคน ได้กี่ไม้นะ อันนี้คือชุดใหญ่นะคะทุกคน ชุดใหญ่จะได้กี่ไม้ หนึ่ง สอง นับทีละคู่ สาม สี่ ห้า ได้สิบไม้เลยค่ะทุกคน อืม จุใจนะคะ บีมว่านะ แผ่นแค่เนี้ย มัน มัน มันน้อยไปสำหรับชุดใหญ่เนาะ แต่เหมือน แต่ได้สั่งเพิ่มอยู่นะ นี่ไง นี่ไง บีมสั่งเพิ่มอยู่นะคะทุกคน โอ้ย มันดีใจอ่ะ ไม่ได้กินนานมากเลย น้ำจิ้มของร้านนี้นะคะ สุดยอด พูดแล้วน้ำลายไหลค่ะ วี ที แหนมเนือง เป็นสินค้า โอท็อป นะคะ นี่ เป็นสินค้า โอท็อป วี ที แหนมเนืองเชียงใหม่นะคะ พวกเราก็สามารถ search ได้ ในชื่อนี้เนาะ ใช่ไหม อ่า วี ที แหนมเนืองเชียงใหม่นะคะ ไม่ได้จ้างเรารีวิวนะ อันนี้นี่คือเรา เราอยาก อยากรีวิวให้เขาเฉยๆนะคะ อันนี้สาขาเชียงใหม่นะคะ เพื่อนๆ รายการอาหารในหนึ่งกล่องนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ร้านของเขามี มีรายการอาหารเยอะมากเลยนะคะทุกคน มีแหนมเนือง กุ้งพันอ้อย หมูยอหนัง หมูยอหมู หมูยอเอ็นแก้ว
แหนมใบมะยม กุ้งกระเบื้อง ปอเปี๊ยะกุ้ง ปอเปี๊ยะปลา ซี่โครงหมูอบตะไคร้ เอ่อก๋วยจั๊บญวน กระยอสด กระยอทอด พานหอม ไส้กรอก อะไรเนี่ย แหนมซี่โครงหมูทอด ขนมจีนทรงเครื่อง ขนมจีนแกงไก่ ห่อหมก ข้าวจี่ กุนเชียงสด หมูจ๋า
อืม หนักมากเพื่อนๆ หนักมาก นะคะ ใครสนใจก็ ติดต่อเขาไปเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวบีมจะจัดสำรับให้มันพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทานพร้อมกันนะคะ
แหนมเนื้ออะไร อ๋อ อันนี้นี่เองเหรอ อ๋อ น้องมัน น้องแซมอยู่ไหน
อุ่นก่อนนะคะ
อยู่ไหนอะ
ย่าง น่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ หอมไหม
อืม เดี๋ยวโดนลากปั๊บเรียนอย่างนี้ล่ะ ถูกเฝ้า
ดูเราซ่อนเราติดกันเลย
แค่
กินฟุตบอล
นี่น่ะ
ว้าว ว้าว รับลม
ชมวิวชมวิว
ชมวิวชมวิว
เออฮันเขาว่า
อะไรอะไรสวยช่วย
อี
ไม่ไปเลยเนี่ย
เจ๊พี่เจ๊พี่ จ๊ะเอ๋
ข้าวผมมีพ่อ
อ่ะมด
ทำพูดเลยจะกว่าเราไทยเออจะกว่าเราเต้นเดี๋ยวเนี่ย โน้ไปดูได้
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเดียวเลยแม่
อ่า อะไรเหลียว
เออที่นี่เดี๋ยวชื่อว่าไงก็บัตรไก่
ปอเว้ย
อร่อยไหมพ่อ
อร่อย
อร่อยแต่ อิ่มแล้วใช่ไหม
พ่อกินไม่ได้อีกแล้วนะ
เดี๋ยวรอบหน้านี่ ไม่ต้องทำกับข้าวละ ใส่สะระแหน่
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ ผักแพรว
อืมแค่กินผักนี่ก็อิ่มละ
อันนี้เนี่ยลดหุ่นที่สุดละ เมนูนี้
อันนี้เคยกินแค่ครั้งเดียวนะ ที่แป้งเขาซื้อมาให้กินอะ เมื่อก่อนนี่วันไหนพิเศษหน่อยนี่กินแหนมเนือง พี่กับพี่โรดอะ หมูกระทะอะไรเอาไปเลย
อ่ะใกล้เกินเลยอ่ะ
อืมหมูกระทะเราไม่ค่อยเท่าไหร่เออหนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาทีเอาได้แล้วมั้งเปิดอ่ะอ่ะหมูไม่ได้แล้วอ่ะไม่
ไม่หรอกสบัดดาวเตียเลยแต่กันนี่เตียกันละ
อ๋อรถได้เลย
อืมสบัดดาวเตียกันละนี่บุญเยอะ อันนี้เหนียวนะคะปืนเลยอ่ะ
ไม่ได้หรอ
สบัดดาวเตียรับหัวเนี่ย
ใส่ให้มันเป็นอะไรวะ เอาไปปิ้งมาไหมเหรอ แล้วก็อะไรกันมากิน เขาพูดว่าออกเสียงที่ไหนบ้าง